สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ MuX นะครับตัวนี้ MuX 2022-23 นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดจอ 13 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 13.3 นิ้วพร้อมกล้องรอบคันนะครับ นี่ก็จะคมชัดแบบนี้ครับ ก็ได้เส้นโค้งตามพวงมาลัยนะครับ คันนี้ลูกค้าติดตั้งพร้อมกับกล่อง CAN bus นะครับ พอมีกล่อง CAN bus ก็เปิดประตูรถหรืออะไรเงี้ยมันก็จะโชว์ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ นะครับ โปรแกรม 3D ครับคมชัดมากเลย กล้องโซนี่นะครับ ตัวกล้องเลนส์โซนี่นะครับ โซนี่307นะครับ คมชัดเลนส์วายแบบนี้นะครับ ระบบเดิมรถอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้เสียงดีกว่าเดิมเลยนะครับ เป็นบอร์ด 7870 นะครับ ระบบเสียง DTS นะครับ ปรับแต่งเสียงด้วย DSP นะครับ ดูครับ DTS นะครับ ล้ำล้ำแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ CPU 8 core 2.7 GHz 3 ตัวนะครับ เร็วอยู่แล้วครับ control อะไรทุกอย่างใช้ได้นะครับคำสั่งเสียงก็ใช้ได้นะครับ ไปเซ็นทรัลเฟสติวัล
กำลังนำทางไปยังเซ็นทรัลเชียงใหม่
ครับสองหน้าจอนะครับ สนใจสินค้าแนวนี้นะครับ ก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ